ให้น้องอันนึง
ป๋าป๋าช่วยจับมือน้องหน่อย
เอาเขาแปะได้เขาแปะ
อืม
แปะได้เหรอ
ได้สกิปเขาแปะได้นั่นเห็นไหมอืมอ้าว
เอ้าเอ้าแปะไง
อ้าว ไหนทำไง
นายบอกแปะได้ไง
เออ ก็ต้องต้องหนู
อืม
Taxi driver
ต้อง หนูต้องไอ้นี่ให้เขาด้วยไง
Taxi driver Taxi
เวลาหนูยื่นให้เขาอะลูก
นี่นี่สกิปทำนี้ลูก
driver Taxi driver
อ่ะให้ให้ป๋าช่วยให้ป๋าช่วย
Taxi driver
นี่สกิปต้องจับอย่างนี้ครับ
เร็ว เร็วเร็ว
เวลาหนูส่งให้น้องอะเอลี่ส่งให้น้องด้วยอะรถคันใหญ่ๆอะลูก
นี่ เออเออนั่นแหละ
ส่งให้เขาเป็นแผ่นแบบว่าพลิกหน้าให้ดีอะลูก
อืม
แท็กซี่ ฉันว่าเธอต้องเปลี่ยนแล้วแหละอืม
เอาแกะให้น้องหน่อยเอาป๋าแกะให้น้องหน่อย แกะรถบัสให้น้องหน่อย
อันไหนก็ได้
รถคันใหญ่ๆอะเอาแผ่นใหญ่ ๆ ให้น้องก็จะได้ติดง่ายๆลูก
อ่าสกิปครับ รถคันใหญ่วิ่งไปทางไหนดี วิ่งไปทางไหนดีลูก
เอาแปะเลยลูกเอาแปะเลยสกิปแปะเลย
นี่ถนนอยู่นี่นะลูก
อืมอ่ะรูปด้วยรูปด้วย รูปให้เนียนๆด้วยลูก โอ้โห เก่ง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 อ่าโอเค
หืมตรง
อ้าวนี้อ้าว
นี้
อืม
อ่ะสกิปรถพยาบาลมารถพยาบาลจะวิ่งไปทางไหนครับ อ้าว เออ รถพยาบาลวิ่งตรงไหน
วิ่งไปกองรวมกันตลอด <laughs> ของของ
อันนี้เดี๋ยวขอรถในนี้
ของสกิปวิ่งไปกองรวมกันตลอดเลย
ลมมันไม่มีซะหน่อยนะลูก
ฮะ อันนั้น อันนั้นมันไม่ได้อยู่หน้านี้ลูกอยู่อีกหน้าหนึ่งนี่เดี๋ยวนี้
อึ๊บ
อันนี้นี่เอาคนเดี๋ยวคนเนี่ยลูก
เอลี่นั่งให้ดีโป๊ะ
รถแมคโครจะไปอยู่อีกที่หนึ่งลูก
อ่าเพื่อนๆน้องลีอย่าเพิ่งไปตัดผม
อ่ะสกีฟนี่คนกำลังวิ่งไปไหนครับ
อ่ะให้สกิปอ่ะ
อ่าคนกำลังวิ่งไปไหน
ห่างหน่อยห่างหน่อย วิ่งไปกองอยู่ที่รถ
นี่ดิตรงไหนก็ได้เนี่ยลูกบนถนนเนี่ยลูก
เออ นอนอยู่ตรงนี้เอาไปนอนก่อน นี่สกิปรูปด้วย
อีกหน้าหนึ่งลูกอีกหน้าหนึ่ง
สก
ขาฉันด้วย
นี่นี่สกิปรูปด้วย
อีกหน้าหนึ่งลูก